กราบสวัสดีแขกผู้มีเกิบที่น่ารักของลุงสุผู้สุคนจ้า คลิปนี้ก็ยังอยู่ในกาญจนบุรีคือเก่านั่นละก็เป็นคลิปตั้งแต่วันศุกร์พุ้นละจ้า ทูนหัวของลุงก็พาลุงมาหาเลาะตามเคย ซึ่งหม่องที่เพิ่นพาลุงมามื้อนี้นะจ้าก็เป็นอีกหนึ่งในลำดับต้นๆของสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยที่เพิ่นอยากไปเบิ่งด้วยตาเพิ่นเป็นที่สุดเลย นั่นก็คือช่องเขาขาดกาญจนบุรีจ้า ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของสงครามโลกครั้งที่สองพุ้นเด้ ถ้าผู้ใดที่ศึกษาหรือว่าได้เรียนเกี่ยวกับสงครามโลกมาแน่ก็สิพอฮู้จักอยู่จ้าลุงว่าน่ะ พอทูนหัวลุงได้มาเห็นแล้วก็ว่าคิดฮอดพ่อขึ้นมาจ้าวจ้าวจ้า เพราะว่าพ่อเพิ่นน่ะก็อยากมาเห็นหม่องนี้คือกัน เพิ่นก็เลยว่า โอ้ย ถ้ามื้อนี้พ่อฉันยังมีชีวิตอยู่นะลุงนะ แล้วฮู้ว่าฉันได้มาเหยียบหม่องนี้ ได้มาเห็นหม่องนี้ด้วยตาของฉันเอง เพิ่นคือสิอิจฉาฉันคัก ลุงก็เลยอดคิดฮอดพ่อปู่ไปนำบ่ได้บัดนี้ ที่จริงพ่อปู่ลุงลาวก็บ่ได้เข้าร่วมรบสงครามโลกครั้งที่สองนำดอกจ้า ลาวเข้าร่วมตั้งแต่สงครามเกาหลี แต่ว่าที่เพิ่นฮู้จักอันทางรถไฟเส้นนี้ก็เพราะว่าอยู่อเมริกาน่ะ เขามีสารคดีหรือว่าหนังหยังจักอย่างแหละจ้า เกี่ยวกับการก่อสร้างเส้นทางรถไฟเส้นนี้ขึ้นมาเนาะ ซึ่งที่จริงถ้าผู้ใดศึกษาดีๆเนาะจ้า ก็สิฮู้ว่าเส้นทางรถไฟเส้นนี้ถูกก่อสร้างขึ้นมาโดยญี่ปุ่น ทหารญี่ปุ่น ซึ่งเอาเชลยศึกที่เป็นฝ่ายพันธมิตรน่ะจ้า มาก่อสร้าง ซึ่งจุดประสงค์ของญี่ปุ่นสำหรับการก่อสร้างเส้นทางรถไฟเส้นนี้ขึ้นมาเนาะจ้า บ่แม่นใช้ขนคนเด้อจ้า เขาก่อสร้างขึ้นมาเพื่อเขาสิใช้ขนอาวุธไปรบ แล้วการก่อสร้างเส้นทางรถไฟเส้นนี้นี่ ใช้แรงงานคนเกือบทั้งเบิดเด้จ้า ใช้คนตอกเนี่ย เห็นบ่นี่จ้า มันสิเป็นภูเขาหินเด้นี่ บ่แม่นภูเขาดินเด้จ้า ใช้คนตอกสิ่ว เพื่อสิเฮ็ดให้หินแต่ละก้อนนี่มันแตกเป็นก้อนน้อยๆ แล้วก็ให้คนโจมไปถิ่มอยู่หลังเขา อู้ย จะแม่นเป็นตาลำบากฮ้ายคักจ้า อยู่ตอนนี้นี่ย่างมาจั่งซี้นี่ก็เห็นร่องรอยเด้จ้า ฮอยสิ่วฮอยหยังที่มันแบบหักคาจั่งซี้แหม จากระยะเวลาเริ่มต้นที่ใช้ในการก่อสร้างเส้นทางรถไฟเส้นนี้ จนถึงระยะเวลาที่ญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงคราม มีคนตายอยู่นี่เป็นแสนคนพุ้นเด้จ้า สำหรับเส้นทางรถไฟเส้นนี้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าคนที่เขาเอามาใช้ก่อสร้างน่ะเป็นเชลยศึก คือเป็นฝ่ายตรงข้าม แล้วเขาก็บ่ได้ดูแลจั่งซี้แหมจ้า มีแต่บังคับกดขี่ข่มเหง ใช้เฮ็ดงานหามรุ่งหามค่ำ ข้าวก็บ่ได้กินดี นอนก็บ่ได้นอน มุ้งหยังก็บ่มี แล้วก็เป็นทั้งอหิวาตกโรค เป็นทั้งไข้มาลาเรีย ก็แนวมันอยู่ในป่าแม่นบ่จ้า แล้วก็ให้เฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดค่ำ ลุงก็บอกได้แค่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวหม่องนี้บ่แม่นสถานที่ท่องเที่ยวที่จรรโลงใจเลยจ้า ถ้าผู้ใดใจบ่แข็งบ่ต้องมาเด้อ มันโศกเศร้าอีหลีจ้า หลังจากที่ออกจากช่องเขาขาดมานะจ้า ทูนหัวของลุงก็ว่าหิวข้าว อยากไปนั่งกินข้าวริมแม่น้ำควาย ว่าซั่นว่า ลุงก็ว่าแม่น้ำควายมันอยู่ไส ลุงก็เลยว่าจั่งซี้เนาะจ้า เพิ่นก็ว่ากะหม่องที่ทางรถไฟข้ามมันเด้ เอ้า ลุงก็เลยว่ามันบ่แม่นแม่น้ำควาย มันแม่น้ำแคว แคว ลุงก็ว่าจั่งซี้ล่ะจ้า เพิ่นก็ว่าเธอสิเอิ้นแควก็ซ่างเธอ ฉันสิเอิ้นควาย ว่าซั่น เอ้า ลุงก็เลยว่าเออ ตามใจ คันเธออยากสิควาย ฉันก็สิปล่อยให้เธอควายไป ลุงก็ว่าจั่งซี้ล่ะจ้า ก็เลยได้มานั่งกินอาหารตามสั่งอยู่ข้างทางรถไฟถ้ำกระแซเนี่ยจ้า ก็ชมบรรยากาศแม่น้ำควายไปนำ แล้วก็เบิ่งรถไฟ ข้ามทางรถไฟไปพร้อมจ้า นั่นๆ เห็นบ่จ้า รถไฟไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ลุงก็ขอฝากคลิปท่องเที่ยวของลุงมื้อนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า แล้วค่อยมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า